สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ กับหัวข้อคนโสดใครจะเข้ามาเร็วๆนี้ โอเค คนที่จะเข้ามาเร็วๆนี้นะคะ จะเข้ามาในชีวิตของคุณ เอ่อ คนคนนี้เนี่ย เขาเป็นคนที่ เขา เขาอะเป็นคนหน้าตาดีนะ รูปร่างหน้าตาดี เป็นคนค่อนข้างโรแมนติกด้วย เวลารักใครก็คือรักมากรักจริง แต่ว่าคนคนนี้ เอ่อ เขา เขามักจะไม่ค่อยสมหวังในความรักสักเท่าไหร่ คือไม่ ไม่ค่อยประสบความสำเร็จใน ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ เคยอกหัก เคยเสียใจ เคยถูกทิ้ง หรือว่าความสัมพันธ์ล้มเหลวมาก่อนนะคะ และเป็นคนที่ด้วยความที่เป็นคนที่จริงจังกับ กับความรักมากๆอ่ะ เพราะ เพราะเวลารักใครเรารักมาก ทีนี้พอเจ็บมันก็จะเจ็บ เจ็บมากกว่าคนอื่น แล้วก็จะฝังใจ แล้วก็จะมีความรู้สึกที่ อืม เหมือนกับว่า เอ่อ กลายเป็น กลายเป็นแผลเป็นในใจเขาอะค่ะ เขาอะเหมือนถูกทรยศ ถูกหักหลังมาอยู่ตลอด บางคนน่ะ เจอหนักมากเลยนะ แบบว่าคนใกล้ตัวเนี่ยแหละ เป็นคนที่หักหลัง คือประมาณว่ายกตัวอย่างง่ายๆอะ สมมุติว่าเขา เขามีแฟน แล้วแฟนเขาแอบไปมีอะไรกับเพื่อนสนิทของเขาอะไรแบบเนี้ย คือลักษณะมัน มันเป็นแบบเนี้ย เป็นคนใกล้ตัวที่ ที่อยู่รอบๆตัว เป็นคนที่เขาไว้ใจ เป็นคนที่เขารัก เป็นคนที่เขาแบบ เอ่อ หวังดี รู้สึกดีด้วย เชื่อใจทุกอย่าง แล้ว แล้วก็มักจะทำร้ายจิตใจเขา เราไม่น่าจะใช่แค่ครั้งเดียวด้วย คือเหมือนชีวิตอะ เจอแต่เรื่องแบบเนี้ยมาเรื่อยๆ เจอเรื่องทรยศหักหลังมาตลอด เขาอะ ตัวเขาเองเนี่ย ปกติอะ เขาเป็นคนค่อนข้างจิตใจดีนะ เป็นคนน่ารักคนหนึ่ง เป็นคนที่ เอ่อ มี มีความคิดสร้างสรรค์ บางคนชอบงานศิลปะ ชอบอะไรที่มันแบบสวยๆงามๆอะไรอย่างนี้ด้วย เอ่อ การแต่งเนื้อแต่งตัวก็เป็นแนวแบบแฟชั่น คือไม่ใช่คน ไม่ใช่คนที่ เอ่ อ แต่งตัวเชยๆอะค่ะ การแต่งตัวของเขาจะค่อนข้างดูดี คือมันขึ้นอยู่กับกาลเทศะด้วย ถ้าอยู่บ้านโอเคอาจจะแบบแต่งตัวสบายๆ casual อะไรอย่างนี้ แต่ถ้าออกไปข้างนอกก็แล้วแต่ว่า ไปที่ไหน ไปเจอใคร ไปทำอะไรอะไรอย่างเงี้ย แต่คนเนี้ยเขาจะมีเซนส์ในเรื่องของการแต่งตัว เรื่องของแฟชั่นค่อนข้างดี อืม แล้วก็รูปร่างหน้าตา ของเขาพื้นฐานดีอยู่แล้ว แล้วเขาเองก็ ไม่ได้ปล่อยตัว ไม่ได้ปล่อยปละละเลย จริงๆ คนคนนี้ค่อนข้างจะเป็นคนชิลๆด้วยซ้ำ เอ่อ ถ้า ถ้าไม่มีอะไร ถ้าไม่มีงาน ไม่มีธุระอะไร เขาก็ชอบอยู่บ้าน ชอบแบบ นั่งดูหนัง ฟังเพลง ทำนู่นทำนี่เล่นเกมอะไรอย่างเงี้ย อยู่บ้าน อยู่กับเพื่อน อืม เป็นคนง่ายๆนะ จริงๆแล้ว เป็นคนง่ายๆ อืม ไม่ค่อยปาร์ตี้ ไม่ค่อยแบบดื่มเหล้า หรือว่าแบบไป เอ่อ ไม่ค่อยใช้ชีวิตแบบ night night life อะค่ะ เออ จะ จะค่อนข้างอยู่บ้านติดบ้านมากกว่า หรืออย่างมากก็คือชอบไปคาเฟ่อะไรแบบเนี้ย ไปนั่งทำงานในร้านกาแฟ เนี่ย ก็คือสไตล์เขาจะเป็นสไตล์แบบชิลๆ สบายๆ แบบเนี้ย แล้วก็ไม่ได้มีพิษมีภัยกับใคร แต่ส่วนใหญ่แล้ว คนอื่นๆมักจะมีพิษมีภัยกับเขามากกว่า เขาชอบชีวิตเรียบง่าย ชอบอะไรที่มันไม่ยุ่งยากไม่ซับซ้อน แต่เขาก็มักจะเจอเรื่องที่ยุ่งยากซับซ้อนอยู่เสมอ อืม อ่ะ แล้ว เมื่อเขาเข้ามา เมื่อเขาเข้ามา เขาจะ เข้ามาทำให้ คุณรู้สึกยังไง หรือว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาจะเป็นยังไงนะคะ อืม แรกๆอ่ะ เข้ามามันเหมือนกับ เอ่อ ไม่ใครก็ใครอะค่ะ อาจจะเป็นคุณอะฝั่งคุณมากกว่านะ ที่จะรู้สึกว่ามันไม่น่าจะไปรอด มันไม่น่าจะเข้ากันได้ หรือว่ามันรู้สึก เอ่อ อึดอัด หรือรู้สึกว่ามีอะไรบางอย่างที่ ที่ไม่ ไม่เหมาะสมกับเขา เพราะว่าคนคนนี้เอาจริงๆนะ ถึงเขาจะเป็นคนที่ชิลๆง่ายๆสบายๆ แต่เขาค่อนข้างจะมี เอ่อ ชีวิตที่ สุขสบายอะค่ะ เออ เหมือนแบบ น่าจะมีฐานะ ฐานะค่อนข้างดี ค่อนไปทาง ค่อนไปทาง รวย อ่า แล้วทีนี้เนี่ย ไลฟ์สไตล์ การใช้ชีวิตอะไรต่างๆ มันอาจจะแตกต่างกับคุณด้วย อาจจะด้วยเอ่อ มันอาจจะเป็นในเรื่องของฐานะก็ได้ ชีวิตความเป็นอยู่ก็ได้ หรือลักษณะนิสัยอะไรบางอย่างที่ที่มันเหมือนกับว่ามันต่างกันมากๆ แล้วคุณก็รู้สึกว่ามันช่วงแรกๆอ่ะมันจะยัง ยังปรับปรับตัวเข้าหากันไม่ได้ ยังรู้สึกว่ามันไม่น่าจะไปรอด มันมีความอึดอัด มันมีความลำบากใจ แต่ คุณสองคนอ่ะ จะมีความรู้สึกที่ ค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆ ถ้ามันผ่านจุดที่จุดแรกมาได้อะค่ะ หลังจากนั้นอะความสัมพันธ์อะ หลังจากที่เข้าอกเข้าใจกันแล้ว รู้จักตัวตนกันมากขึ้นแล้ว และเริ่มปรับตัวเข้าหากันได้แล้ว ทุกอย่างมันจะโฟลว์มากเลยนะ ทุกอย่างมันจะดี มันจะมีความรักที่อบอุ่น เป็นความรักที่สดชื่น สดใส ใจฟูทั้งทั้งสองคนเลย แล้วก็ เอ่อ เป็นรักที่ที่ดี ไม่ใช่ความรักที่ toxic ถ้าถ้ามันจะมีปัญหา มันจะมีปัญหาแค่ช่วงแรกๆเท่านั้นน่ะ ถ้าผ่านมันไปได้ ถ้าทน ถ้าทนได้ ถ้าปรับตัวได้ ถ้าหาจุดที่มัน เอ่อ ไม่สมดุล หรือหาจุดที่มันแตกต่าง ที่มันเป็นปัญหาได้ แล้วแก้ไขมันน่ะ หลังจากนั้นมันจะดีมาก เขาจะดีกับคุณไหม เรามองว่าดีนะ คนคนนี้ เนี่ย คือ ถ้าเขารักใครอ่ะ เขารักจริงนะ คนคนเนี้ย แล้วเขาก็เป็นคนที่ถ้า ค่อนข้างจะคลั่งรักด้วย ถ้ารักคือทุ่มเทเต็มที่ ไม่กลัวอะไร ไม่สนใจอะไร รู้แค่ว่าฉันรักคนนี้ ฉันก็จะ เปย์เต็มที่ ฉันก็จะทุ่มเทเต็มที่ แล้วฉันก็จะยึดมั่นถือมั่นอยู่กับคนนี้ ใครจะบอกว่าไม่เหมาะกัน ใครจะพูดอะไรยังไง ใครจะคัดค้านยังไง ไม่สนใจ เออ ถ้าถ้าได้รักแล้วคือรักเลย แล้วก็ แล้วก็ทุ่มเทเต็มที่เลย อืม ลักษณะอย่างนั้น เขาไม่ เขาไม่ได้กลัว ไม่ได้กังวล ไม่ได้แบบอะไรเงี้ย ขอแค่ถ้าคุณกับเขาอ่ะ เอ่อ ปิ๊งกัน ถูกใจกันในช่วง ในช่วงไหนก็ได้ แบบ แบบรู้จักกันแรกๆ แล้วแบบ เฮ้ย ชอบกัน รู้สึกแบบ รู้สึกมีความเคมีเข้ากัน หรือมีความ spark อะไรอย่างเงี้ย เขาอ่ะจะพยายามพุ่งเข้าหาคุณ เขาจะพยายามแบบ เอ่อ ทุ่มเท ทุ่มเทแรงกายเต็มใจ แรงกาย แรงกายแรงใจเต็มที่ เออ แบบนั้นเลยนะคะ เราบอกเลยว่าความสัมพันธ์เนี้ย คือ เอ่อ มันจะมีความแบบแอบแอบแอบมองกันไป แอบมองกันมา ดีไม่ดีอ่ะ คนคนนี้อาจจะอยู่ในชีวิตของคุณอยู่แล้ว อาจจะเป็นเพื่อนร่วมงาน หรือเป็นคนใกล้ตัว เป็นคนที่คุณรู้จักอยู่แล้ว แล้วก็แอบสนใจ แอบชอบ แอบมอง แต่ยังไม่กล้าพูด ไม่กล้าคุย แต่มันจะมีจังหวะแหละ จะมีจังหวะให้ ให้ความสัมพันธ์มันได้ขยับ มันจะต้องมีโอกาสได้พูดได้คุยกันนะคะ แต่หลังจากนั้นเนี่ย จะเป็นยังไง จะไปต่อกันได้ไหมอ่ะ เราบอกแล้วว่าถ้า ถ้ามันผ่านช่วงแรกไปได้ ถ้ามันผ่านจุดที่ เอ่อ คุณรู้สึก กลัว รู้สึกกังวล รู้สึกอึดอัดเนี่ย ถ้ามันผ่านช่วงนี้ไปได้อ่ะ ทุกอย่างมันจะโฟลว์แล้วมันจะดีมาก อืม เนี่ย คนคนนี้น่าจะแฝงตัวอยู่ในชีวิตของคุณมานานแล้ว สักพักแล้ว อาจจะเป็นเพื่อนเก่าคุณก็ได้ เพื่อนเก่าหรือคน คนรู้จักอะไรอย่างเงี้ย เป็นเพื่อนของเพื่อนอย่างเงี้ยก็ได้ หรือเป็น เพื่อนร่วมงานทำงานที่เดียวกันก็ได้นะคะ อ่ะ ประมาณนี้ ก็จบการอ่านไพ่แล้ว ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกัน แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ